มื้อนี้ก็เอายามาให้น้องอานนท์เนาะที่ว่าเป็นเด็กดักแด้เนาะ รอบนี้แปลว่าเอายาหมอแก้มหอมมาให้นี่เป็นรอบที่เจ็ดเนาะ ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วก็
ปีแปดเดือน ปีเก้าเดือน
ปี ปีเก้าเดือนเนาะเพราะว่าเราเริ่มรักษาน้องตั้งแต่อายุปีสองเดือนเนาะผ่านไปเจ็ดเดือนนี่เห็นว่า อาการน้องมันดีขึ้นหลายเนาะผิวหนังที่เคยแตกเนาะ
ดีขึ้นหลาย
ก็ดีขึ้นหลายเกล็ดอย่างก็เริ่มลอกไปหมดแล้วแล้วก็มีผิวใหม่เนาะ
โดย
มีผิวหนังใหม่ ที่แข็งแรงขึ้นเนาะโป่งหลายเบิ่งข้างหลังดู ขอเบิ่งข้างหลังโอเค เดี๋ยวข้างหลังก็บ่ลอกแล้วเก่งหลายเก่งหลายขอเบิ่งดูแถวนี้แถวขี้เห่าขี้แห่ดิเออเก่งหลายอานนท์
อืม
โอ
เก่งห้ลาย